วิดีโอนี้เราใช้ AI นำเสนอข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อการศึกษาและเผยแพร่ความรู้
คุณเคยได้ยินคำว่า egg fasting ไหมคะ กินแต่ไข่วันละ 6-8 ฟอง หวังสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง หรือยังกลัวกินไข่เยอะๆ เพราะกลัวคอเลสเตอรอลสูง ถ้าคุณคิดแบบนี้ คุณกำลังทำลายกล้ามเนื้อของตัวเองโดยไม่รู้ตัว การวิจัยล่าสุดเผยว่า ผู้สูงวัยที่เชื่อในความเข้าใจผิด 2 แบบนี้กำลังเสี่ยงต่อภาวะซาโคเพเนีย การสูญเสียกล้ามเนื้อที่เร่งความแก่ และเพิ่มความเสี่ยงล้ม บาดเจ็บ แม้กระทั่งสูญเสียความอิสระในการใช้ชีวิต วันนี้คุณจะได้เรียนรู้ความจริงที่ช็อก เรื่องลิวซีน กรดอะมิโนตัวจริงที่สร้างกล้ามเนื้อ ทำไมกินไข่อย่างเดียวถึงไม่พอ และวิธีการกินที่ถูกต้องที่จะช่วยให้คุณแข็งแรง แม้อายุมากขึ้น คุณจะได้เทคนิคเฉพาะของผู้สูงวัยที่คำนวณได้ว่า ต้องกินอะไร กินเมื่อไหร่ กินเท่าไหร่ เพื่อให้ร่างกายได้ลิวซีนเพียงพอต่อการสร้างกล้ามเนื้อจริง ๆ รายการสูงวัยใกล้หมอวันนี้ ลุงหมอมาโกโตะทานากะ ศาสตราจารย์กิตติคุณด้านเวชศาสตร์ป้องกัน และการดูแลสุขภาพระยะยาว อายุ 85 ปี ท่านจะมาเปิดเผยความจริงเรื่องลิวซีนที่หลายคนไม่รู้ พร้อมแชร์ประสบการณ์ 60 ปี ในการดูแลผู้สูงวัย และเคล็ดลับการสร้างกล้ามเนื้อที่เหมาะสมกับวัยของเรา เราจะพาคุณผ่าน 4 ขั้นตอน เปิดเผยความเชื่อผิดที่อันตราย ความจริงเรื่องลิวซีน อธิบายทำไมเทรนด์แบบผิดถึงเกิดขึ้น และสุดท้ายคือสูตรการกินที่ถูกต้องสำหรับผู้สูงวัย พร้อมไหมคะ ลุงหมอคะ นุ่นอยากเริ่มด้วยคำถามที่หลายคนส่งมาถาม Egg fasting หรือกินแต่ไข่วันละหลายฟองเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ นี่เป็นเทรนด์ใหม่ที่ผู้สูงวัยหลายคนเริ่มทำกัน แต่ก็ยังมีคนที่ยังกลัวกินไข่เยอะ เพราะกลัวคอเลสเตอรอล ความเชื่อสองแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
สวัสดีครับทุกท่าน คำถามของคุณนุ่นดีมากครับ ความเชื่อทั้งสองแบบนี้มีข้อจำกัดที่ผู้สูงวัยควรรู้ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในการสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เริ่มจากเรื่องกินแต่ไข่ก่อนนะครับ หลายคนคิดว่าไข่เป็นโปรตีนดี ถ้ากินเยอะๆ ก็จะได้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่จริงๆ แล้วการกินอาหารแค่ชนิดเดียว แม้เป็นไข่ก็ตาม อาจจะทำให้ร่างกายไม่ได้สารอาหารหลากหลายที่จำเป็น และที่สำคัญคือ ไข่เพียงอย่างเดียวยังให้กรดอะมิโนไม่ครบ ตามที่ผู้สูงวัยต้องการ เพื่อการสร้างกล้ามเนื้อที่มีประสิทธิภาพ
หลายคนอาจเคยได้ยินว่า กินไข่ไก่วันละ 6 ฟองจะได้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่ฟังลุงหมอพูดแล้ว เหมือนกับว่าเรากำลังทำผิดแบบเอาดีแต่อย่างเดียว แต่ลืมว่าร่างกายต้องการหลายอย่าง แล้วเรื่องคอเลสเตอรอลล่ะคะ นุ่นยังเจอคนที่กลัวกินไข่เยอะ เพราะกลัวคอเลสเตอรอลสูง
เรื่องคอเลสเตอรอลนี่เป็นความเข้าใจผิดที่ฝังรากลึกมาหลายสิบปี ความจริงคือ ตับของเราผลิตคอเลสเตอรอลเองได้ประมาณ 80% ส่วนที่เราได้จากอาหารนั้นมีแค่ 20%เท่านั้นครับ และที่สำคัญคือ เมื่อเรากินคอเลสเตอรอลเข้าไป ตับจะลดการผลิตลง เป็นการปรับสมดุลธรรมชาติ ซึ่งร่างกายเองออกแบบไว้ให้เรา การศึกษาข้อมูลใหม่จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดติดตามผู้คนหลายแสนคน เป็นเวลาหลายทศวรรษ พบว่าการกินไข่วันละ1ฟอง ไม่เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจเลย
ข้อมูลจากฮาร์วาร์ดนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ แต่นุ่นสงสัยว่าทำไมความเชื่อผิดเหล่านี้ถึงแพร่หลายมากขนาดนี้ แม้แต่นุ่นเองก็เคยได้ยินว่า กินไข่มากไม่ดี กินไข่แดงเยอะทำให้เลือดหนืด ได้ยินมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย
นี่เป็นปัญหาของการสื่อสารข้อมูลสุขภาพครับคุณนุ่น ในอดีตข้อมูลการวิจัยยังไม่ครบถ้วน นักวิทยาศาสตร์เห็นว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เสี่ยงโรคหัวใจ ก็เลยคิดว่าคอเลสเตอรอลในอาหารก็น่าจะเป็นสาเหตุเช่นกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปการวิจัยที่ละเอียดกว่า พบว่าคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมาจากการกินไขมันอิ่มตัวและน้ำตาลเยอะ ไม่ใช่มาจากคอเลสเตอรอลในอาหาร แต่ความเชื่อเก่าก็ติดอยู่ในใจคน และถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น จนกลายเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผิด
ข้อมูลผิด แต่ถ่ายทอดต่อไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นความเชื่อที่ฝังรากลึก แล้วความเข้าใจผิดเหล่านี้ส่งผลกับผู้สูงวัยยังไงบ้างคะลุงหมอ
ส่งผลร้ายมหาศาลเลยครับ กลุ่มที่กินแต่ไข่จะได้โปรตีนเยอะ แต่ขาดวิตามิน แร่ธาตุ และกรดอะมิโนชนิดอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการสร้างกล้ามเนื้อ ส่วนกลุ่มที่กลัวกินไข่ก็จะขาดแหล่งโปรตีนคุณภาพดีที่ราคาถูกและหาง่าย ผลที่ตามมาคือการสูญเสียกล้ามเนื้อเร็วกว่าปกติ หรือที่เรียกว่าซาโคปิเนีย โรคกล้ามเนื้อเสื่อม ซึ่งทำให้ผู้สูงวัยอ่อนแอ ล้มง่าย บาดเจ็บ และสูญเสียความอิสระในการใช้ชีวิต การศึกษาพบว่าตั้งแต่อายุ 30 ปี เราเสียกล้ามเนื้อไป 3-5%ทุก 10 ปี และจะเร่งขึ้นหลังอายุ 60 ผู้สูงวัยที่มีความเชื่อผิดเหล่านี้จึงเสี่ยงเสียกล้ามเนื้อเร็วกว่าคนอื่นมาก
ตัวเลข 3-5%ทุก 10 ปี ฟังแล้วน่ากลัวจริง ๆ นะคะ ถ้าคิดดูพออายุ 70 เราอาจจะเสียกล้ามเนื้อไปแล้วเกือบ 20%จากตอนหนุ่มสาว และถ้าเราเชื่อผิดแล้วทำผิดก็จะเสียมากกว่านี้อีก นี่อธิบายได้ว่าทำไมผู้สูงอายุหลายคนถึงดูอ่อนแอมาก แม้จะดูแลตัวเองอยู่ตาม ก่อนที่เราจะไปดูความจริงเรื่องลิวซีน กรดอะมิโนตัวจริงที่สร้างกล้ามเนื้อกัน นุ่นอยากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ให้คนที่คุณรัก ได้เรียนรู้เรื่องการสร้างกล้ามเนื้อที่ถูกต้องด้วยกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลสำคัญแบบนี้ ลุงหมอคะ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าความเชื่อเดิมทั้งกลัวไข่และกินแต่ไข่นั้นผิด แล้วความจริงที่ถูกต้องคืออะไรคะ นุ่นได้ยินลุงหมอพูดถึงลิวซีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง แต่ทำไมมันถึงพิเศษสำหรับผู้สูงวัยขนาดนั้น
เรื่องลิวซีนนี่น่าสนใจมากครับคุณนุ่น ลองคิดดูว่าร่างกายเราเหมือนโรงงานใหญ่ ที่ต้องซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อใหม่ทุกวัน โรงงานนี้มีหัวหน้าโครงการคนหนึ่ง ชื่อว่า mTOR ซึ่งเป็นคนตัดสินใจว่าจะเริ่มสร้างกล้ามเนื้อหรือไม่ แต่หัวหน้าคนนี้จะเริ่มทำงานได้ต้องมีรหัสผ่าน และรหัสผ่านนั้นก็คือลิวซีน เมื่อไรที่ลิวซีนเข้ามาในร่างกายเพียงพอ หัวหน้า mTOR ก็จะสั่งเริ่มสร้างกล้ามเนื้อได้แล้ว
เปรียบเทียบแบบนี้ช่วยให้หลายคนเข้าใจง่ายเลยค่ะ ลิวซีนเหมือนรหัสผ่านที่จะปลดล็อกการสร้างกล้ามเนื้อ แต่ทำไมผู้สูงวัยถึงต้องการรหัสผ่านที่ยากกว่าเดิม เหมือนกับว่าหัวหน้า mTOR เข้มงวดขึ้นเหรอคะ
ถูกต้องครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น หัวหน้า mTOR กลายเป็นคนระแวงมากขึ้น เขาคิดว่าถ้าลิวซีนมาน้อยๆ อาจจะเป็นสัญญาณปลอม เดี๋ยวจะเสียทรัพยากรเปล่า ดังนั้นเขาจึงตั้งกฎใหม่ว่าต้องมีลิวซีนมากกว่าเดิม2เท่า ถึงจะเชื่อว่าเป็นการสั่งงานจริง การวิจัยจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสพบว่าคนหนุ่มสาวต้องการลิวซีนแค่ประมาณ 1 กรัม แต่ผู้สูงวัยต้องการถึง 2 กรัม ซึ่งเท่ากับในโปรตีนเวย์ประมาณ 20 กรัม
หมายความว่าถ้าผู้สูงวัยกินโปรตีนไม่เพียงพอ หรือกินแต่ไข่ที่มีลิวซีนน้อย หัวหน้า mTOR ก็จะคิดว่าสัญญาณไม่แรงพอ ไม่ต้องสร้างกล้ามเนื้อหรอก แล้วทิ้งกล้ามเนื้อให้เสื่อมไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และที่น่าสนใจคือ ไข่หนึ่งฟองมีลิวซีนประมาณ 0.5 กรัม ถ้าเราคิดดูง่ายๆ ผู้สูงวัยจะต้องกินไข่ถึง 4 ฟอง ถึงจะได้ลิวซีน 2 กรัม แต่ปัญหาคือ ไข่เพียงอย่างเดียวยังขาดกรดอะมิโนชนิดอื่นๆ ที่จำเป็น เหมือนกับว่าเรามีรหัสผ่านแล้ว แต่ยังขาดวัสดุก่อสร้างที่จำเป็นอีกหลายอย่าง การศึกษาจากอังกฤษที่ตีพิมพ์ในวารสารโภชนาการชั้นนำพบว่าลิวซีนช่วยเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้อได้จริง แต่ต้องมาพร้อมกับโปรตีนคุณภาพดีด้วย แล้วเรื่องที่หลายคนสงสัยคือทำไมเทรนด์กินแต่ไข่ถึงดูเหมือนจะได้ผลในช่วงแรกคำตอบคือ ในช่วงแรก ๆ ผู้คนจะรู้สึกแข็งแรงขึ้นนิดหน่อย เพราะได้โปรตีนมากกว่าเดิม แต่นั่นเป็นแค่พลังชั่วคราว เหมือนกับการเติมน้ำมันให้รถเก่าที่เครื่องยนต์เริ่มชำรุด รถก็จะวิ่งได้ชั่วคราว แต่ปัญหาตัวจริง คือเครื่องยนต์ต้องการการซ่อมแซม หลังจาก 2-3 เดือน ร่างกายจะเริ่มขาดวิตามิน แร่ธาตุ และกรดอะมิโนที่สำคัญ กล้ามเนื้อจะเริ่มอ่อนแอกว่าเดิม เพราะได้แค่วัตถุดิบไม่ครบในการซ่อมแซมตัวเอง
เปรียบเทียบกับรถเก่า นี่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แล้วคนที่กลัวกินไข่เพราะเรื่องคอเลสเตอรอลล่ะคะ พวกเขาเสียประโยชน์อะไรไปบ้าง
กลุ่มนี้เสียโอกาสได้แหล่งลิวซีนที่ราคาถูกและหาง่าย ไข่เป็นอาหารที่มีลิวซีนค่อนข้างสูง เปรียบเทียบกับราคา และยังมีสารอาหารอื่น ๆ ที่ดีด้วย เหมือนกับการปฏิเสธที่จะใช้เครื่องมือดี ๆ ในการซ่อมบ้าน เพราะกลัวว่ามันจะแพง ทั้งที่จริงแล้วไม่แพงและใช้งานได้ดีมาก การศึกษาจากฮาร์วาร์ดยืนยันว่า การกินไข่วันละ 1-2 ฟอง ไม่ทำให้เสี่ยงโรคหัวใจ ในขณะที่ช่วยให้รับสารอาหารสำคัญที่ร่างกายต้องการ
ถ้าให้สรุปความจริงที่ลุงหมอเพิ่งเล่าให้ฟัง คือผู้สูงวัยต้องการลิวซีนมากกว่าคนหนุ่มสาว2เท่า เพื่อปลดล็อกการสร้างกล้ามเนื้อ และไข่เป็นแหล่งลิวซีนที่ดี แต่ไม่ควรกินแค่อย่างเดียว ต้องกินคู่กับอาหารอื่นๆ เพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนใช่ไหมคะ
สรุปได้แม่นยำมากครับคุณนุ่น และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีเรื่องน่าสนใจอีกมากเกี่ยวกับวิธีการกินที่เหมาะสม เวลาที่ควรกิน และอาหารอื่น ๆ ที่ควรเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้สูงวัยมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง
ลุงหมอคะ ตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าผู้สูงวัยต้องการลิวซีนมากกว่าคนหนุ่ม แต่นุ่นสงสัยว่าทำไมร่างกายเราถึงเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นข้างในร่างกายที่ทำให้เราต้องการลิวซีนที่แรงกว่าเดิมถึงจะสร้างกล้ามเนื้อได้คะ
เรื่องนี้เป็นหนึ่งในความลับที่น่าทึ่งของร่างกายมนุษย์ครับ ลองนึกภาพว่ากล้ามเนื้อของเราเหมือนโรงงานที่ทำงาน 24 ชั่วโมง โดยมีสายการผลิต 2 สาย สายแรกคือการสร้างใหม่ สายที่ 2 คือการรื้อถอน ปกติแล้วสองสายนี้จะทำงานสมดุลกัน สร้างเท่าไหร่ก็รื้อเท่านั้น กล้ามเนื้อเลยคงที่ แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น เกิดปัญหาที่น่าสนใจ ไม่ใช่ว่าโรงงานเสีย แต่หัวหน้าโรงงานกลายเป็นคนหูหนวก
หัวหน้าโรงงานหูหนวก นี่หมายความว่ายังไงคะลุงหมอ
การวิจัยจากหลายมหาวิทยาลัยพบว่า ในสถานะปกติ ร่างกายผู้สูงวัยสามารถสร้างและรื้อถอนกล้ามเนื้อได้ไม่ต่างจากคนหนุ่มมาก แต่ปัญหาคือเมื่อได้รับสัญญาณให้เร่งการสร้าง หัวหน้าโรงงานจะได้ยินไม่ชัด ต้องตะโกนให้ดังกว่าเดิมถึงจะเข้าใจ นักวิทยาศาสตร์เรียกสภาพนี้ว่า ภาวะต้านทานการสร้างกล้ามเนื้อ เหมือนกับว่าหูของหัวหน้าโรงงานเริ่มหนวกขึ้นเรื่อยๆ ต้องใช้เสียงที่ดังขึ้นถึงจะได้ยิน
แล้วทำไมหัวหน้าโรงงานถึงหูหนวกขึ้นคะ มีสาเหตุอะไรที่ทำให้ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงแบบนี้
มีหลายสาเหตุครับ สาเหตุแรกคือระบบประสาทที่เชื่อมระหว่างสมองกับกล้ามเนื้อเริ่มเสื่อม เหมือนสายโทรศัพท์เก่าที่สัญญาณไม่ชัด เมื่อสมองสั่งให้กล้ามเนื้อทำงาน สัญญาณที่ไปถึงจะอ่อนลง สาเหตุที่ 2 คือฮอร์โมน ร่างกายผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโต ฮอร์โมนเพศน้อยลง เหมือนโรงงานขาดน้ำมันหล่อลื่น เครื่องจักรก็เลยทำงานไม่ลื่น และสาเหตุสุดท้ายคือการอักเสบเรื้อรัง ร่างกายผู้สูงวัยมักมีการอักเสบระดับต่ำแต่ต่อเนื่อง ซึ่งจะไปรบกวนกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อ
สาเหตุ 3 ประการนี้ ฟังแล้วเหมือนกับว่า ระบบสื่อสารเสีย เครื่องจักรขาดน้ำมัน และมีสิ่งรบกวนตลอดเวลา นี้อธิบายได้ว่าทำไมคนแก่ถึงต้องใช้ความพยายามมากกว่าเดิมในการสร้างกล้ามเนื้อ แล้วเรื่องนี้เกี่ยวกับลิวซีนยังไงคะลุงหมอ
นี่แหละคือจุดที่ลิวซีนเข้ามามีบทบาทครับ ลิวซีนเป็นเหมือนเครื่องขยายเสียงสำหรับหัวหน้าโรงงานที่หูหนวด เมื่อเรากินลิวซีนเพียงพอ มันจะช่วยขยายสัญญาณให้ดังขึ้นทำให้หัวหน้าโรงงานได้ยินชัดเจนขึ้น และสั่งให้เริ่มสร้างกล้ามเนื้อได้ คนหนุ่มต้องการเครื่องขยายเสียงเล็กๆ แค่ 1 กรัม แต่ผู้สูงวัยต้องการเครื่องขยายเสียงใหญ่กว่า ประมาณ 2 กรัม ถึงจะได้ผลเท่ากัน การศึกษาจากมหาวิทยาลัยหลายแห่งยืนยันว่า ถ้าให้ลิวซีนเพียงพอ ผู้สูงวัยสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนคนหนุ่ม
แล้วถ้าเราไม่ได้ลิวซีนเพียงพอ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเราคะ
ถ้าไม่ได้ลิวซีนเพียงพอ หัวหน้าโรงงานจะได้ยินสัญญาณไม่ชัด คิดว่าเป็นเสียงรบกวน เลยไม่สั่งให้เพิ่มการผลิต แต่สายการรื้อถอนยังทำงานปกติ ผลที่ได้คือ กล้ามเนื้อจะถูกรื้อมากกว่าที่สร้าง เมื่อเวลาผ่านไป กล้ามเนื้อจะเริ่มลดลงเรื่อยๆ ความแข็งแรงก็ลดตาม ท้ายที่สุดจะกลายเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อม ที่ทำให้ผู้สูงวัยอ่อนแอ เดินไม่ไหว ล้มง่าย และสูญเสียความอิสระในการใช้ชีวิต แต่ข่าวดีคือ การวิจัยพบว่าแม้อายุ 85 ปี เราก็ยังสามารถสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เหมือนคนอายุ 65 ได้ ถ้าเราให้ลิวซีนเพียงพอและออกกำลังกายอย่างถูกต้อง
ข่าวดีในตอนท้ายนี้สำคัญมากเลยค่ะ หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องยอมรับการเสื่อมสภาพ แต่สามารถต่อสู้และฟื้นฟูได้ ถ้าเรารู้วิธีใช้ลิวซีนอย่างถูกต้องใช่ไหมคะลุงหมอ
ถูกต้องครับ และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมการเข้าใจเรื่องลิวซีนถึงสำคัญมาก มันไม่ใช่แค่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่แข็งแรง อิสระและมั่นใจในวัยสูงอายุ
เข้าใจกลไกการทำงานของร่างกายแล้ว หลายคนคงเริ่มเห็นความหวังแล้วว่า สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ในทุกวัย ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้คนที่คุณรักได้ดูแลสุขภาพด้วยกัน และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องกันต่อค่ะ ลุงหมอคะ ตอนนี้เราเข้าใจความจริง และกลไกการทำงานของร่างกายแล้ว แต่สิ่งที่คนฟังคงรอคือ แล้วเราจะทำยังไงในทางปฏิบัติ เพื่อให้ได้ลิวซีนเพียงพอสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อในแต่ละวัน
คำถามที่รอคอยมานานครับคุณนุ่น นี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด ผมจะเริ่มด้วยตัวเลขที่ผู้สูงวัยควรจำไว้
3-3-3 กฎทอง หมายถึง 3 กรัมลิวซีนใน 3 มื้อหลัก พร้อมกับโปรตีน 25-30 กรัมต่อมื้อ นี่คือข้อแนะนำจากองค์กรสุขภาพสากลที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย
กฎ 333 ฟังแล้วจำง่ายดีนะคะ แต่ในทางปฏิบัติเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาหารที่เรากินมีลิวซีนเท่าไหร่ เพราะที่ปรึกษาโภชนาการทั่วไปไม่ได้เขียนลิวซีนไว้ในฉลาก
ใช่เลยครับ นี่เป็นปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์ในอิตาลีแก้ไข โดยการสร้างตารางอาหารที่มีลิวซีนสูงเป็นครั้งแรก ให้ผมแนะนำตัวอย่างที่หาง่ายและใช้ได้จริง เริ่มจากไข่ซึ่งคุ้นเคยกันดี 1 ฟองจะได้ลิวซีนประมาณ 0.5 กรัม หมายความว่าถ้าต้องการ 3 กรัม เราต้องกิน 6 ฟอง แต่นั่นคือการทำผิดแบบเก่า แทนที่จะกินแต่ไข่ เราควรผสมผสาน เช่น กินไข่ 2 ฟอง 1 กรัม บวกชีส 104 ถ้วย 0.6 กรัม บวกถั่วบดเล็กน้อย 0.5 กรัม บวกเนื้อสัตว์เล็กน้อย 0.9 กรัม ก็จะได้ 3 กรัมพอดี พร้อมสารอาหารครบถ้วน
การผสมผสานอาหารแบบนี้ฟังดูสมเหตุสมผลมากเลยค่ะ แต่นุ่นสงสัยเรื่องเวลาควรกินตอนไหนดีคะ เพราะเคยได้ยินว่าช่วงเวลาที่กินก็สำคัญเหมือนกัน
เรื่องเวลานี้สำคัญจริง ๆ ครับ ร่างกายมีสิ่งที่เรียกว่าช่วงเต็มอิ่ม หลังจากที่เรากินโปรตีนแล้ว ร่างกายจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนประมาณ 3-4 ชั่วโมง ถ้าเรากินโปรตีนอีกในช่วงนี้จะไม่ได้ประโยชน์เพิ่ม เหมือนการเทน้ำใส่แก้วที่เต็มแล้ว น้ำจะล้นออกมา ดังนั้นการกินโปรตีนให้ห่างกัน 4-5 ชั่วโมง จึงดีกว่าการกินรวมกันมื้อเดียว เช่น ช่วงเช้า 7 โมง ต่อมาช่วงเที่ยง และสุดท้ายช่วงเย็น 6 โมง แต่ที่สำคัญคือ ถ้าเราออกกำลังกายแรงต้าน เวลาเต็มอิ่มจะยืดออกไปได้ 48 ชั่วโมง หมายความว่าร่างกายจะใช้โปรตีนได้ดีกว่าปกติ
การออกกำลังกายแรงต้านช่วยให้ใช้โปรตีนได้ดีขึ้นสินะคะ แล้วสำหรับคนที่ไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้ มีวิธีอื่นไหมคะลุงหมอ
แน่นอนครับ การออกกำลังกายแรงต้านไม่จำเป็นต้องหนักมาก การวิจัยพบว่าแม้แต่การยกน้ำหนักเบาๆ จนกล้ามเนื้อเมื่อยก็ให้ผลได้ดี การศึกษาในสเปนติดตามผู้สูงวัยที่ได้รับลิวซีน 6 กรัมต่อวัน เป็นเวลา 13 สัปดาห์ พบว่าเดินได้เร็วขึ้น กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น และป้องกันการสูญเสียกล้ามเนื้อได้ สำคัญคือต้องสม่ำเสมอ แม้แต่การเดินขึ้นบันไดหรือยืนจากเก้าอี้ก็ช่วยได้ แต่สิ่งที่ห้ามลืมคือลิวซีนเพียงอย่างเดียวไม่ได้ผล ต้องมาคู่กับโปรตีนครบถ้วนและการเคลื่อนไหว
ถ้าให้นุ่นสรุปสำหรับคนฟัง แนวทางใหม่ที่ถูกต้องคือ กิน 3 กรัมลิวซีนใน 3 มื้อหลัก ผสมผสานอาหารหลากหลาย แทนที่จะกินแค่ไข่ กินห่างกัน 4-5 ชั่วโมง และเพิ่มการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอใช่ไหมคะลุงหมอ
สรุปได้แม่นยำมากครับ และอีกสิ่งหนึ่งที่อยากเพิ่มคือ ความอดทน การเปลี่ยนแปลงจะเห็นได้ชัดในช่วง 2-3 สัปดาห์แรก คุณจะรู้สึกมีแรงมากขึ้น ส่วนการเพิ่มขึ้นของกล้ามเนื้อจะเห็นได้ชัดหลัง 2-3 เดือน ที่สำคัญคือ อย่าหยุด เพราะการศึกษาพิสูจน์แล้วว่า แม้อายุ 85 ปี ก็สามารถมีกล้ามเนื้อแข็งแรงเหมือนคนอายุ 65 ปีได้ ถ้าทำอย่างถูกต้องและสม่ำเสมอ นี่คือเส้นทางสู่ชีวิตที่แข็งแรง อิสระและเต็มไปด้วยความมั่นใจครับ
คำสุดท้ายของลุงหมอนี่เป็นแรงบันดาลใจมากเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องยอมรับความอ่อนแอเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะเรามีเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้จริง ๆ ลุงหมอคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แชร์ความรู้อันล้ำค่าเรื่องลิวซีนกับการสร้างกล้ามเนื้อของผู้สูงวัยให้ฟัง นุ่นเองก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เยอะมาก โดยเฉพาะกฎ 333 ที่ใช้ได้จริง และที่น่าทึ่งมากคือ เราไม่จำเป็นต้องยอมรับความอ่อนแอเป็นเรื่องปกติของแก่ แต่สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ในทุกวัย ถ้าเรารู้วิธีใช้ลิวซีนอย่างถูกต้อง
ขอบคุณครับคุณนุ่นที่ให้โอกาสได้แชร์ประสบการณ์ให้ผู้ฟัง ผมหวังว่าทุกคนที่ฟังจะเลิกเชื่อในความเข้าใจผิดเก่าๆ และเริ่มใช้วิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องในการดูแลกล้ามเนื้อจำไว้ว่ากล้ามเนื้อแข็งแรงคือรากฐานของชีวิตที่อิสระ เริ่มจากวันนี้ใช้กฎ 333 ผสมอาหารและเคลื่อนไหวสม่ำเสมอ คุณจะได้ชีวิตที่แข็งแรงและมั่นใจในวัยสูงอายุนะครับ
สำหรับทุกคนที่ติดตามรายการสูงวัยใกล้หมอมาถึงตรงนี้ได้ แสดงว่าคุณพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้ว วันนี้ลองคำนวณลิวซีนในอาหารของคุณ ใช้กฎ 333 และเริ่มผสมผสานอาหารให้หลากหลาย อย่าลืมเคลื่อนไหวร่างกายสม่ำเสมอ เพื่อกล้ามเนื้อที่แข็งแรงยาวนาน อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนที่คุณรัก และกดติดตามสูงวัยใกล้หมอ เพื่อไม่พลาดเทคนิคดูแลสุขภาพที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ